สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าวันนี้จะมารีวิวชุดสวยๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ จากผ้าครามค่ะ อันนี้ชุด ชุดสีเหลืองจากร้านไข่มุกนะคะ คือ ผ้าสิ้นค่ะ นี่ก็จากร้านไข่มุกนะคะ อันนี้ก็ผ้าสิ้น สวยๆนะคะ จากร้านไข่มุกค่ะ อันนี้ก็ ชุดสวยๆนะคะ กระโปรงสวยๆค่ะ จากร้านไข่มุกค่ะ อากาศอำนวยนะคะ นี่ก็มาอีกแล้วค่ะ ชุดสวยๆค่ะ สนใจก็ทักมาได้นะคะ งานบุญงานบวชงานแต่งค่ะ ชุดผ้าครามค่ะ อันนี้ผ้าจากผ้าคลุมไหล่นะคะ นี่ตัด ตัดผ้าคลุมไหล่ค่ะ เป็นผ้าเสื้อผ้าชุดแซกค่ะ อันนี้ก็ผ้าย้อมครามนะคะ ผ้าย้อมครามนะคะ อันนี้ก็ย้อมครามค่ะ ย้อมคราม นี่ก็ย้อมครามค่ะ จากอากาศอำนวยนะคะ ย้อมครามค่ะ อันนี้ก็ย้อมครามค่ะ สวยๆค่ะ อันนี้ก็กระโปรงสวยๆนะคะ กระโปรงสวยๆค่ะ ผ้าย้อมครามค่ะ อันนี้ก็ ผ้าย้อมครามลายหมี ครึ่งหนึ่งก็จะเป็นสีพื้นนะคะ ลายพื้นนะคะ อันนี้ก็ลายหมี่ค่ะ นี่ก็ผ้าย้อมครามค่ะ อันนี้ก็ย้อมครามนะคะ จากร้านไข่มุกนะคะ อันนี้ก็ร้านไข่มุกนะคะ ผ้าย้อมครามร้านไข่มุกค่ะ อันนี้ก็ร้านไข่มุกเหมือนกันนะคะ ฝีมือยอดเยี่ยมค่ะ ตัดสวยค่ะ ใส่สบายค่ะ ฝีมือสุดยอดเลยค่ะ ร้านผ้าครามไข่มุกอากาศอำนวยค่ะ สวยๆนะคะ ผ้าครามไข่มุกค่ะ นี่ก็ ช่างตัดผ้าครามไข่มุกนะคะ อันนี้ก็ใช่อีกแล้วค่ะ ผ้าครามไข่มุกค่ะ ชุดนี้ก็ ผ้าครามไข่มุกเหมือนกันค่ะ อันนี้กระโปรงค่ะ กระโปรงค่ะ อันนี้ก็ผ้าสิ้นค่ะ ผ้าสิ้น ชุดนี้ก็สีสวยๆนะคะ อันนี้ก็ผ้าครามไข่มุกค่ะ ร้านตัดเสื้อผ้าครามไข่มุกนะคะ อันนี้ก็ ช่างไข่มุกนะคะนี่ ตัดสวยๆค่ะ คนตัดชุด ผ้าสวยๆ ชุดสวยๆนะคะ มาอีกแล้วค่ะ ผ้าสวยๆค่ะ ชุดนี้ชุดฟ้อนรำนะคะ สวยๆ ชุดนี้ก็สวยค่ะ ที่ร้านนะมีให้เลือกค่ะ มีทุกแบบทุกทุกสีแล้วค่ะ ผ้าย้อมครามมีทุกแบบทุกสีเลยค่ะ ชุดนี้ก็สวยนะคะ ชุดวันนี้ก็เสื้อผ้าขัดย้อมครามค่ะ ผ้าย้อมคราม อันนี้ลายหมี่ค่ะ ลายหมี่ย้อมครามค่ะ อันนี้ผ้าลายตีนจกค่ะ อันนี้ก็ลายผ้าย้อมคราม แล้วก็ย้อมสีค่ะ อันนี้ก็ย้อมคราม แล้วก็ย้อมสีค่ะ อันนี้มีลายหมี่ ดัดแปลงหลายอย่างค่ะ อันนี้ดัดแปลงหลายอย่างค่ะ ตามลวดลายค่ะ ตามตามคนใส่ค่ะ ทำได้ทุกอย่าง นี่ก็อีกแบบหนึ่งค่ะ อันนี้ก็สวยๆนะคะ ผ้าครามค่ะ อันนี้ก็ผ้าครามสวยๆ อันนี้ก็ลายสวยๆนะคะ คนตัด คนตัดชุดสวยค่ะ ชุดสวยๆค่ะ คนตัด สวยๆ ใส่แล้วก็สวย อันนี้ชุดนี้ก็สวยนะคะ ผ้าย้อมคราม ลายมัดหมี่ค่ะ นี่ดัดแปลงจากผ้าคลุมไหล่นะคะนี่ มาตัดชุด ผืนนี้ก็ลายหมี่นะคะ ผืนนี้ก็ลายหมี่นะคะ ตัวนี้ก็ลายหมี่ขั้น อันนี้ก็ลายนี้ก็สวยๆ สำหรับคนหุ่นหุ่นบางหุ่นดี หุ่นอวบๆค่ะ อันนี้กางเกงนะคะ นี่กางเกงนะคะ จะเป็นชุดนี้ก็ลายหมี่ค่ะ ย้อมครามนะคะ อันนี้ก็ลายหมี่ย้อมครามนะคะ นี่หมี่ขั้นค่ะ อันนี้ อันนี้จะเป็นหมี่ขั้น ชุดนี้ก็จะเป็นหมี่ ไม่มีหมี่ค่ะ ไม่มี ย้อมครามสี่พื้นค่ะ จับ จับย้อมค่ะ ชุดนี้ก็สวย ลายสวยๆทั้งสาม ชุดนี้ก็โอเค อันนี้ผ้าลายตีนจก อันนี้ผ้า ผ้า ผ้า ผ้าคลุมไหล่ ผ้าสบาย ผ้าสบายค่ะ ผ้าสบายมาทำเสื้อก็สวย มีทุกลายทุกสีนะคะ มีให้เลือกทุกแบบทุกลายทุกสีนะคะ ที่ร้านไข่มุกนะคะ ไข่มุกที่อากาศอำนวยค่ะ อันนี้ก็สวย ชุดหมี่นะคะนี่ ชุดนี้ก็สวยอีกแล้วค่ะ ให้นางแบบใส่นะคะ ตัดให้นางแบบใส่ค่ะ นางแบบท้องคู่ชุดนี้ก็ ใส่เดินแบบนะคะมีผ้าร้านไข่มุกค่ะ นี่ก็สวย มีทุกแบบทุกลายทุกสีนะคะ มีทุกแบบให้เลือกค่ะ ต้องการแบบใด สั่งได้เลย ชุดนี้ก็สวย ชุดนี้ก็สวย มีทุกแบบนะคะ ให้เลือกค่ะ ทุกลายค่ะ มีทุกแบบทุกลายทุกทุกสีให้เลือกค่ะ อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวยนะคะ ตัวนี้ก็ผ้าย้อมครามค่ะ ลายหมี่ค่ะ ลายมัดหมี่ อันนี้ผ้าผ้าคั่นค่ะ ผ้าลายคั่น อันนี้ก็ลายมัดหมี่ อันนี้ก็ผ้าพื้นนะคะ ผ้าย้อมครามพื้นพื้น พื้นนี้ก็สวยนะคะ โอเคค่ะ กระโปรง มีทุกแบบทุกสีทุกลายให้เลือกนะคะ อันนี้ก็ ที่ร้านไข่มุกนะคะ อันนี้พระคาม พระคาม ลายหมี่ อันนี้ก็ผ้าคามลายหมี่ สีขาว มีโทนขาวอันนี้